ความรู้สึกตื่นเต้น เกิดขึ้นได้เสมอ เมื่อขับรถมาเจอช้างบนอุทยานนะครับ ที่สำคัญถ้าเจอช้างป่าตัวนี้ รับรองว่า พี่ๆน้องๆจะไม่มีเหงานะครับ เพราะว่าพี่พลายภูผา ฉายาเต็มไปหมดนะครับ ทั้งตื่นเต้นฮือฮา ก็มีบางเวลามาเงียบๆบ้างนะครับ อย่างในวันนี้นะครับ พี่ภูผาของเราออกมา ก็เรียกว่าไม่หวือหวาเท่าที่ควรนะครับ ออกมาเดินโยกไปโยกมา ไม่ได้หาเถาวัลย์หาสลายอะไรมาเล่นนะครับ วิดีโอนี้คือวิดีโอล่าสุดนะครับ ของพี่พลายภูผา เดินมาที่กิโลเมตรที่ 28 นะครับ ในตอนบ่ายของเมื่อวานนี้ คือวันที่ 26 เมษายนนะครับ พี่ภูผาออกมาโชว์ตัว2รอบนะครับ รอบแรกช่างภาพของเรามาไม่ทันนะครับ ก็มัวแต่จอดรถนอน ตอนบ่ายลมอ่อนๆ การนอนก็ถือว่าดีที่สุดนะครับ
ไปจานแมวเลยเดี๋ยวพี่ถ่ายตัวนี้เอง
จนกระทั่งมีข่าวแจ้งว่า
กดไปไม่ทันใช่ไหม
พี่ภูผาออกมานี่นะครับ ความตื่นเต้นจึงเกิดขึ้นบ้าง มาดูช้างก็ไม่ได้ไปนอนนะครับ แต่ก็อดที่จะนอนไม่ได้ นี่คือจังหวะที่ถ่ายรอบแรกนะครับ หลังจากที่ ลงรถมา ก็หยิบคาเมล่ามาถ่ายนะครับ ไม่ใช่เมฆไม่ใช่หมอกใดๆนะครับ ฝ้าเกาะหน้าเลน ก็ขอบคุณพี่ช่างภาพ
พี่ตามีทิชชู่ไหม
ที่ให้ทิชชู่มานะครับ
ยืมหน่อย
สามารถเช็ดหน้าเลนได้ ก็ถ่ายได้ชัดขึ้นนะครับนี่ครับ ก็เอามาให้ท่านผู้ชมดู จะได้รู้นะครับ ไม่ว่าภาพจะชัดหรือจะเบลอ ก็ขอรักเธอเท่าช้างนะครับ สำหรับข้อมูลช้างป่า เมื่อวานนี้ก็ถือว่า เป็นวันที่ค่อนข้างจะฮือฮานะครับ มีช้างป่าออกหลายจุด ที่ฮือฮาที่สุด ก็อยู่แถวๆทุ่งนะครับ เห็นว่าพี่งางอนหัวหาย มาปรากฏกายพร้อมกับพี่งวงทองนะครับ น่าจะมาแย่งน้องสาวสวย ถ้าหล่อรวยและเก่ง ก็ถือว่าช่วยได้นะครับ ความรักในแบบฉบับของผู้ชาย กว่าจะได้มาก็ต้องมีการต่อสู้กันบ้างนะครับ
เบาๆพูดเบาๆ ขยับไปหน่อยแล้วขยับ